โอเคงั้นขอเรียนเชิญคุณอิสระฮาตาและคุณจอร์จี้เฮฟวี่เดย์เลยครับมา
อ่า เป็นทีมงานของ
แหม
วีอาโซ เอง
แหมเซเลบเลยทีเดียว
นั่น
เอาโอ้ยคุณอิสระมา
เซเลบหรือขี้เล็บไม่รู้นะอันนี้
นั่น เซเลบนี่แบกเก้าอี้มาเองเลย
ดูเถื่อนมาก
โอ้ย
เล็บเล็บขนาดไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนครับ
เราจะเอาตัวนี้
เอาเจ้าตัวนี้
ครับ
อ้าวนั่งไม่มีที่นั่ง
อ่ะ ตามสบายครับตามมา
อันนี้ต้องขอ
ค่ะ
อนุญาตนิดนึงนะครับช่วงนี้ขอเป็นแบบว่าสบายๆนะครับ
อ่า
สคริปต์สคริปต์ผมเก็บก่อนผมเก็บสคริปต์ไปก่อน
ได้ผ่อนคลาย
เอาพับเลยครับโอเคครับ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาสคริปต์แล้ว
โยนเลย
จอห์นครับ
อ่ะ
ครับผม
อ้าวอิสระอิสระครับ
เก้าอี้เก้าอี้มาสูงไปครับช่วยพับลงให้หน่อย
อ่าไม่ใช่คุณนั่งผิดด้านครับ
ไม่ใช่ครับ อย่าเล่นมุกครับนั่งก่อนใจเย็นครับ
เขาเรียกว่าอิสระนั่งพื้นแล้วกันนะ คนนี้นี่อ่ะ
อ่ะ ของผมมีสกอตเทปพันอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
คุณนั่งสิครับผม คุณดูมีปัญหาเหลือเกินโอเคครับอ่า
คุยกันสักที
อ่ะอันนี้
เออมันสูงจริงๆเลยครับ
ค่ะ
มันสูงไปอ่ะ เอาไม่ลงด้วยอ่ะ
อ่ะ
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนดีกว่า
อ่าตัวนี้ดีกว่าอ่าครับอันนี้เก็บรบกวนสตาฟนิดนึงครับเก็บเก็บหน่อยครับมัน
ค่ะ
ผมว่าคุณมานั่งข้าง
นั่งนั่งตรงนั้นก็ได้ค่ะ
คุณมานั่งข้างผมครับโอเคครับมา
ปากปากครับจริงๆที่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 ทำ
อ่า
ครับ
อย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ่วงเวลาครับ
อ๋อ
โอเคครับ
อันนี้คุณจอร์จที่กดจับเวลาไปเลยอ่ะ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
อ่ะเรามาครับครับผม
ผมขอถามคุณปื้มก่อนเลย
ครับผม
เคยเล่น LOL มาก่อนไหม
เล่นมาแล้วครับ
โอ้โหมี ไอ ดี เซิร์ฟนอกไหมอันนี้เรามีข่าวดีจะประกาศด้วย
ว่าอะไรครับผม
คือผมขอประกาศไว้นะที่แห่งนี้เลยนะครับว่าไม่ว่าท่านจะเป็นลูกค้า LOL ที่เซิร์ฟเวอร์อเมริกาหรือว่าเป็นของ Garena ที่สิงคโปร์ครับสามารถ transfer database หรือว่าย้ายตัวละครมาเล่นที่ประเทศไทยได้
จริงเหรอฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปเล่นใหม่
โอ
ครับคือเล่นอยู่แล้วเล่นต่อไปไม่ต้องถูกเติม
้ นี่แปลว่าถ้าตอนนี้เนี่ยผมอยากจะปูทางเอาไว้ก่อนเนี่ยผมก็ไปซ้อมเล่นเอาไว้ได้เลยแล้วเก็บเวลนะอันนั้นไปได้เลย
ถูกต้องครับคือ
อืมแล้วก็โอนข้อมูลมาได้
ใช่ มาปุ๊บเก่งเลยอ่ะมาแล้วแบบข่มคนอื่นเลยอ่ะ
โอ้
อ่าสมมติจอร์จจอร์จเพิ่งเพิ่งเล่นเซิร์ฟเวอร์ไทยไม่รู้ข่าวนี้
ย ฮะ ครับ อ่า
อ่าแล้วปื้มย้ายมาสามสิบเป็นไงแล้วรู้สึกยัง
อ่า อ่า อ่า
ก็พี่อย่างนั้นพี่ก็จะได้เห็นหนึ่งหนึ่งค่าสามสิบครับ
ไง
อ่าโอ้โห
โอ้โห
คือ
โอ้ยน้องปื้ม
หวยหน้าสั่นเลย
ดีนะ
ช็อก
นี่
ช็อก
เก้าอี้ตกไป
เมือกเมือกเมือก
เลยทีเดียว
เลย
ออกหน้าเลยเนี่ยเมือกออกหน้า
โอ้โห
โอ้ย
หน้าสั่นเลย
โอ้โหแปลว่าที่เราเราเหล่า VRZO นี่ก็คือเกมเมอร์อยู่แล้วด้วย
ครับก็เห็นเราทำรายการทีวีนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอาตรงๆนะคนเราก็เด็กหัวเกรียนเล่นเกมกันมาก่อนทั้งนั้นนะครับผมเรา
จริง
ซื้อคอมพิวเตอร์มาไม่ได้ซื้อคอมพิวเตอร์สำหรับตัดต่อนะฮะ
ฮะ
ซื้อสำหรับเล่นเกม
อ๋อคือสเปคสูงๆไว้เล่นเกม
ซื้อสเปคเล่นเกมใช่ครับ
คือซื้อคอมสำหรับเล่นเกมมาแต่เอามาทำงานด้วย
อ๋อ
ดูต้องดูเครื่องจอได้ครับเมาส์อะไรทุกอย่างเป็นเป็นอะไรฮะ
อ๋อ อ่า
gaming gear หมดเลย
อ๋อเหรอครับ
อ่าใช้ gaming gear หมดเลย
ใช่
ทุกยี่ห้อ
ไปบอกเขาทำไมครับเดี๋ยวเขามาขโมยของผมครับ
อ่ะงั้นผมถามคุณอิสระต่อดีกว่าว่า
อ่ะกลับมาที่เกม
LOL เนี่ยแรกพบรักแรกพบเลยเห็นแล้วเฮ้ย moba รู้สึกยังไงกับคำนี้ไหม
ฮะ
moba แบ็ค
โมป้า
บอกให้ยิงสดเขาบอกให้ผม
ว่า บ้า
โมป้าโมป้าเออโมป้าครับผม
โมบ้าโมบ้า เป็นคำใหม่แปลกไหม
ที่ไม่ใช่ อาร์ ที เอส ครับโมป้าโมป้าอ่า
นี่ กล้องซูมหน้านะครับว่าแปลกจริงๆแปลกไหม
เมื่อกี้กระจ่างนะครับพี่ชัยอธิบายไปเอารอดก่อน
อ่ะ อันไหนลองอธิบายสิครับ
ฮะ
ย่อมาจากอะไร
อ้าวนั่นไงครับหน้าสั่นเลย
ย่อมาจากอะไร
ฮะ
ย่อมาจากอะไรครับ
โมบ้า
โมป้าครับ ไม่ใช่โอป้า
โมบ้าถูกแล้ว
ครับผม
Multi
ครับอะไรอีกครับ
อ่า
Online
อะไรอีกครับ
Battle Arena ไอ้
เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โห
ถูกถูก
เอ้ยใช่เหรอ
นี่คือคุณปื้มบอกให้ผมยิงยิง
ใช่
ครับ
สดให้อิสระเขาจะได้โชว์ฮา
ฮะ ครับ
ทำไมเขารู้เลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย้อนย้อนกลับมาที่คำถามเมื่อกี้ดีกว่าว่าความรู้สึกแรกหลังจากที่ได้เล่น
ครับผมอ่า
อ่ะครับ
ก็คลิกเข้ามา เฮ้ย interface แบบเปิดหน้าต่างมาสวย
ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็ผมชอบดูดูไปเนี่ยชอบงาน artwork เขามากเลย
อืมใช่ใช่ใช่
พอเล่นเล่นไปสักพักนึงเนี่ยก็ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงเป็นเกมอันดับหนึ่งของโลก
อ๋อครับ
ผมมองว่า artwork มันสำคัญมากนะครับคือมันเป็น
มัน
มันดึงดูด
มันมีส่วนใช่มันมีส่วนทำให้เราอยากเล่นนะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวแชมเปี้ยนตรงนี้เฮ้ยมันเท่ว่ะ
ใช่ครับ
อ่า
อยาก อยากจะเข้าไปเล่นส่วนภาพในเกมที่ก็เออน่ารัก
โอ้โห skin skin นี่เพียบเลยแต่ละตัว
ใช่
อ่าใช่ครับ
ยั่วยั่วให้ยั่วให้ต้องเสียตังค์อ่ะ
เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วไงว่าเสียตังค์ซื้อได้แต่ skin เนี่ยซื้อความเก่งไม่ได้
อ๋อครับ
อ่า
แต่แต่พูดจริงทุกอย่างมันถูกวางมาให้เป็นที่หนึ่งจริงครับ
โอ้โหขอขอเสียงปรบมือด้วยครับโอ้โห
โอ้โห อิสระครับ
พูดจริงนะ
โอ้โห
มัน
โอ้ยลูกพี่
นี่
เปล่าตัวด้วยตัวการ์ตูนที่น่ารักเงี้ยอ่ะจอร์จ
ไม่แต่แต่เดี๋ยวผมจะเสริมว่าทำไมมันถึงเป็นเกม อันดับหนึ่งได้
ครับ
ด้วยความที่
เราเป็นคนเถื่อน
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่เกี่ยวเลย
ใจเย็นครับผม
เราเป็นคนเถื่อนไม่เกี่ยวกับเกมอันดับหนึ่งครับ
ครับผมครับ
คือด้วยความที่เกมมันเล่นค่อนข้างง่ายมาก
ครับ ครับ
อืม
คนที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้เนี่ยจะมีปัญหากับการเล่นเกมแนวนี้
ครับใช่ครับ
แนวแนวอะไรนะครับโมบ้านะ
อ๋อใช่ใช่ผมเห็นแล้ว
มาเริ่มเล่นเฮ้ย ทำอะไรอ่ะเดินไปไหน เดินยังไงตียังไง
ไอ้ไอ้นุ๊บไอ้นุ๊บไอ้นุ๊บจะโดนด่าทีเหรอนะ
ใช่จะโดนด่าทันทีแต่
เฮ้ยงงจังเลยอ่ะอุ้ยทำไมอะไรมันเยอะแยะวุ่นวายไปหมดเลยอะไรอย่างงี้อ่า
แต่ด้วยความที่พี่ ใช่ด้วยด้วยด้วยความที่พี่บอกว่า เอ ไอ ฉลาดมาก
ใช่ครับ
ฉะนั้นเราสามารถฝึกเล่นได้ก่อนได้
ครับ
แล้วก็
อ๋อครับ
จะได้ไม่โดนเกียร์ด่า
ไม่โดนไม่โดนคนอื่นด่า
ครับใช่ครับมีความสุขมากครับ
อ๋อก็คือบอทมันด่าไม่ได้ว่างั้น
ใช่บอทมันพูดไม่ได้
ครับผม อ่า
แต่วันไหนบอทพูดได้อันนั้นอีกเรื่อง
เฮ้ยแต่ผมได้ข่าวมานะว่าเพื่อนสนิทของคุณจอร์จเนี่ยซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
อย่าเรียกว่าเพื่อนสนิทเลยครับเรียก
อ๋อแฟนผมแฟนผม
โอ้ยแฟนเลยเหรอ
ว่าแฟน
แฟนเลยครับแฟน
โอ้ประกาศตรงนี้เลย
ประกาศประกาศทุกที่แหละครับ
โอ้ โอ้โอ้ประกาศที่ชื่ออะไรครับแฟน
ชื่อจิ๋วครับ
อ่าเริ่มเล่น
อ่า
นี่
อ่าอันนี้แชร์ประสบการณ์นิดนึงเล็กน้อยครับชื่อจิ๋วนะครับอ่าเป็นแฟนของคุณจอร์จ
ครับ
นะครับเพิ่งเริ่มเล่น LOL
ใช่เมื่อคืนผมให้จิ๋วเล่น
เมื่อคืนเลย
ใช่
อ่าความรู้สึกยังไงครับ
เขารู้สึกยังไงหรือผมรู้สึกยังไง
อ่ะต้องขอเสริม
ไม่ความรู้สึกของจอร์จก่อนเลยจอร์จก่อนเลยเฮ้ยเฮ้ยแฟนมาเล่นด้วย
เอา
ไม่ไม่ไม่คุณ
เอาความรู้สึกผมใช่ไหม
คุณต้องบอกก่อนว่าแฟนคุณเนี่ยจิ๋วเนี่ยไม่เคยจับเกมอื่นเลยนะครับ
ไม่เคยเขาเขาเป็น
เป็นคนไม่เล่นเกมครับ
เป็นผู้หญิงที่คิดว่าตัวเองเล่นเกมไม่ได้
ครับหนักที่สุดคือ
อ่ะ
Angry Bird ครับเล่นแค่นั้นเองแต่คือ
เล่นได้ไหม
อะ
เล่นได้ไหม
พอไหวนะจิ๋วไหวอยู่ไหวอยู่แต่ว่าเพิ่งมาจับ LOL เมื่อคืนอ่ะเป็นยังไงครับ
ถ้าความรู้สึกผมที่แฟนมาเล่นด้วยมา
ครับ
ผมมาบอกตรงนี้ว่าผมรักแฟนครับ
เนี่ย โอ้ยหล่อ
คือคือผม
โอ้ ย
ผม
สวัสดีครับโอ้
พูดในฐานะเป็นมือที่เป็นเป็นมือที่สามหรือตาที่สามชอบไปขัดความสุขมันนอนที่บ้านมันจะเห็น อ่าภาพที่จอร์นนั่งเล่นเกมอยู่คนเดียวแล้วแฟนก็นั่งดูทีวี
อ่า
แต่เมื่อคืนเมื่อคืนกลายเป็นว่า
ใช่
ผมอดเล่นเกมแล้วก็ต้องมาสอนแฟนมันให้เล่นกับมัน
อ่าเฮ้ยเมื่อคืนน่ะผมอยู่ในอันนั้นด้วยแหละอยู่อยู่อ่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนี่จอร์จเลยครับพูดขึ้นมาว่า
เหตุการณ์
เฮ้ยพี่ผมชอบเกมนี้ว่ะ เพราะว่าแฟนผมเล่นด้วยได้
อ่าครับครับ
คือแบบว่าเริ่มเล่นน่ะแบบแฟนแบบคนไม่เคยเล่นน่ะพอมาเล่นปุ๊บแล้วเล่นได้แล้วสมมติแล้วผมเห็นใน
อืม
Facebook คุณจิ๋วจิ๋วด้วยนี่ โชว์กันเลยทีเดียว
โชว์เลย
เล่นเล่นจบแมตช์ print screen
ตาตาตาแรกตาแรก
อัปเดต
แชร์ Facebook
ตาแรกตายเยอะอยู่แต่ตาที่สามเนี่ยตายสูง
อ่า
แชร์ผมผมแชร์ดีกว่า
ครับ
จิ๋วเขาไม่เคยเล่นเกมจริงๆนะ
ใช่ฮะ
จากการดูเมื่อวานเล่นจบปุ๊บอ่ะผมขอทำท่านิดนึงเล่นจบปุ๊บ
ครับ
จอจอจอกล้องอยู่ไหน ไปหยิบกล้องมาจอก็บอกว่า นี่ print screen
ได้
แล้วโพส
ถ่ายจอ
โอ้
อ่าคือก็จะถ่ายจอ
เหอะเหอะไม่เหอะครับผมตื่นมาเมื่อเช้าก่อนมางานเปิด Facebook หลาเลยหน้าแรกจิ๋วจิ๋วโอ้โห ภูมิใจสกอร์ตายศูนย์
เออ
ที่ที่ไม่เห็นมาวันนี้เพราะนอนหลับอยู่เพราะเมื่อคืนเล่นจนเช้า
แหม ครับ
โอเค
หนัก
แต่ก็คือว่ามันเป็นมันคือมันเป็นเกมที่เล่นง่ายจริงๆแล้วแล้วทีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับต้องมี
ง่ายมาก
feel อะไรที่แบบว่าอยากเล่นกับแฟนอะ
อ่าใช่
ที่แบบว่าสมมติผมเล่นเกมเก็บเวลเนี่ยผมก็อยากให้แฟนมา support มาเล่นด้วยอะไรเงี้ย
อ่าใช่ครับ
เหมือนกับที่พี่ชัยบอกเมื่อกี้ว่ามีแฟนให้เขา support เราส่วนแล้วก็เล่นอย่างดุดันเลย
ใช่ ใช่ไทเกอร์
อ่ะประมาณนั้นอ่า
อ่าอันนี้ผมถาม
เออ
ทัพทีมดีกว่า
ค่ะ
สุดท้ายละ เอ่อเวลาเห็น LOL เนี่ยภาพตัวตุ๊กตาน่ารักเนี่ยดึงดูดเรามากน้อยหรือว่ามีมุมมองแบบผู้หญิงผู้หญิงยังไงที่จะแชร์ประสบการณ์กัน
ค่ะ ดูดดึงมากเลยค่ะเพราะว่า
ดูด ดูด
โอ้โห
ดูดดึงเลย
แต่ก็ดีใจนะที่เราพิมมีคู่แข่งที่สูสีแล้วเป็นจิ๋วนี
อ๋อ
คู่ คู่แข่งที่สูสี
ครับสูสีครับครับทีมนะครับตอนเล่นเกมแนวนี้ครั้งแรกนะครับซัดเลยครับทำไมไม่ซูมคลิกขวาใหญ่เลยคลิกขวาคลิกขวาซูมสิซูมซูม
เรียกว่า
อ๋อ
ไม่ใช่คนละเกม
อ่ะ
อ๋อ
ใน first person อ่ะ
รู้สึกว่าเล่นง่ายแล้วก็ตัวละครเนี่ยน่ารั เหมาะสำหรับผู้หญิงนะตัวละครผู้หญิงเยอะมากเกือบครึ่งครึ่งกับผู้ชายเลยนะ
อ่าใช่ครับ
อ่า artwork สำคัญมาก
แล้วบอกแล้วว่า artwork เจ๋ง
คือเกมเนี้ยเกมเนี้ยเราเล็งเห็นนะ
เจ๋งจริง
LOL เนี่ยทางผู้พัฒนาเนี่ยเขามี เขาจะเรียกอะไรมุมมองที่กว้างไกลจริงๆเขาจะไม่ได้หยุดแค่กลุ่มเกมเมอร์ เขาจะแพร่หลายเกมเนี้ยไปทุกกลุ่มชนชั้น
ใช่
เด็กผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยบางทีหลายๆประเทศที่เราเห็นตามข่าวบางทีแก่ๆก็เล่นนะครับ
อ่า
จริงเหรอฮะ
ใช่ครับแบบมีอายุแล้วครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อย่างพี่อ่ะอย่างพี่ได้ไหม
ผมเพิ่งสิบแปดเมื่อวาน
อ๋อเหรอ
โอ้โห
ทำไมเวลามันช่างผ่านไปเร็วจริง
ถ้าพี่ถ้าพี่สิบถ้าพี่สิบแปดผมก็สองขวบครับ
โอ้โห
คือเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนั่นเองอ่า
ผมโดนยิงแทนผมโดนยิงแทน โอเค
อ่า
อ่ะสุดท้ายผมอยากจะรบกวนอ่าน้องๆ VRZO เนี่ย
ครับ
ฝากอะไรก็ได้อย่างหนึ่งสำหรับอ่าให้พี่ๆนักข่าวเขาว่ารู้สึกอย่างไรกับ
ครับ
LOL
อืม
ก็ อ่ะคุณอิสระก่อนครับ
อ้าวทำไมอ้าวเมื่อกี้ก็แล้วก็
ครับเอาผมอยากให้คุณก่อนนะเอาไหมอ่ะโอเคครับมา
โอเคครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยลองเล่นเกมแนว moba ใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ moba
moba ฮะ
โมบ้าครับโมบ้า
ลองเริ่มกับเกมนี้ครับมันระบบทุกอย่างเขาเอื้อให้แต่มาปัดอะไรเนี่ยกำลังพูดสาระ
คุณเลอะอะไรก็ไม่รู้ผมปัดให้อ่ะ
บอกผมพูดเลอะเทอะเหรอเนี่ย
อ่ะครับเอาเลย
โอ้โห
มุกลึกมุกลึก
มุกมุกมุกโอ้เปิด
อ้าวกลับมาครับกลับมาครับอยากจะบอกว่าให้ลองเริ่มกับเกมนี้ได้ครับเป็นเกมที่เขาวางมาเพื่อให้คุณสามารถพัฒนาตัวเองตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงระดับเกมเมอร์หรือ
จริงก็จัดครับครับครับ
professional ได้ ครับ
ครับก็ส่วนผมนะครับก็ บอกตรงๆเลยนะฮะ
อ่ะครับ
บอกตรงๆจริงๆมีอคติครับตอนแรก
อ่ะเอียงเอียงหน่อย
ครับทำไมครับ
บอกเอียงเอียง
ครับก็บอกตรงๆเลยนะครับว่าตอนแรกเนี่ยมีอคติ
ครับ
พูดจริงๆว่ามีอคติเพราะว่า เคยเล่นเกมอื่นมาก่อน
อ๋อครับ
ก็เลยรู้สึกว่ามี ยังมีความรู้สึกที่ยังไม่อยากจะไปจับอะไรใหม่ๆแต่พอมาพอพี่ชัยมาบอกแล้วให้ลองเล่นดูเนี่ย
อ๋อครับ
อคตินั้นหายไปจริงๆครับเพราะฉะนั้นแค่ให้ผมฝากไปเนี่ยอย่ามีอคติว่าเฮ้ยเกมนู้นเกมนี้ดีกว่าไม่ครับ
คืออย่าอย่าตัดสิน
ขอใช่ครับโดยที่คุณยังไม่ได้ลองหรือยังไม่ได้จับเพราะพอจับแล้วเนี่ยคุณค่อยตัดสินอีกทีนึงแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ลองและจับแล้ว
อย่าตัดสิน ครับ อ่าครับ
ผมบอกได้เลยว่าผมจะมาเล่น LOL แบบถาวรเลยครับ โอเคครับ
อ้าวแปลว่าคุณปื้มนี่เตรียมพร้อมแล้วกับการ login เข้าเกมปึ๊บพี่ปื้มพี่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 ปื้ม
ค่ะ นี่ คนทักคนทัก
คือ login เข้ามากิจกรรมยาวมากคือกดปิด Windows ก่อนใช่ไหมตอบไม่ทันเว้ยเฮ้ย
ต้อง
เฮ้ยหยุดได้แล้ว
ไม่ได้เล่นสักที
ประกาศตรงนี้นี่คือโดนแน่ๆ
ครับผมฮะ
ต้องต้องเสริมด้วย
ฮะอะไรอีกครับอะไรอีกครับ
จะ จะเข้ามาโดนฆ่าถาว
ทำไมผมเล่นไม่ดีตรงไหนอะ
โอ้ยเล่นตัวเดียวกันเหรอตัววัว ตาแรกผมฆ่าสิบแปดแต่คุณอะฆ่าตายไปสิบแปดได้ตาแรกอะตาแรกตาตาแรกเลย
อุเผากันบนนี้เลยนี่เขา record ทุกคนนะ
พอเหอะอ่ะ อ่ะฝากครับฝากข้อความครับฝากข้อความครับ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 
อ่ะอ่ะ อ่ะเอาใครก่อน
เอาพี่จอยก่อน
อ่ะ
สุดท้ายนี่หนักช่างเขา
อ้าวงั้นพูดก่อนงั้นพูดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหนัก ก็อยากจะให้ผู้ที่เริ่มเล่นเกมก็ได้นะ อย่างทัพทิมเนี่ยรู้สึกว่าเกมนี้เล่นง่ายมากที่สำคัญเป็นภาษาไทย คือแบบว่า
อ่า
อย่างเราเนี่ยไม่รู้ว่าเราต้องออกของอะไรต้องซื้อของอะไรในแต่ละตัวละครใช่ไหมคะ อันนี้เขาก็จะไกด์มาเลยว่าต้องซื้ออันนี้นะ
ครับ
ต้องซื้ออันนี้อันที่สองนะเหมือนเหมือนสอนเด็กอะ
ใช่
เออเออมีหน้าไกด์นี่หว่ามีหน้าไกด์
<laughs> แต่ง่ายง่ายมาก
เออใช่
อืมใช่
หน้าไกด์แบบสอนสอนหมดเลย
ซึ่งซึ่งมีประโยชน์มากนะคะเออแล้วก็ตัวละครน่ารัก อยากให้ลองไปลองเล่นดูเดี๋ยวติดแน่นอนค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณครับอ่าสุดท้าย
อ่าผมพูดไปหมดแล้วแหละเรื่องระบบเกม
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ต้องยกไว้สุดท้ายเพราะว่าจอสเนี่ยในในทีมเนี้ยจอสคือกูรูเกมใช่ไหม
อ่า เป็น
ใช่ค่ะ
เกมเมอร์ตัวจริง
อย่าอย่าเรียกกูรูครับเรียกไอเด็กติดเกม
ไอเกมเมอร์
อ๋อเด็กติดเกม
เด็กอู้งาน
อ๋อเด็กเด็กอู้งาน
ไม่นะครับจอร์จในทีม วีอาโซนะครับจอร์จจะเป็นคนที่ทำงานได้เร็วที่สุดและมีคุณภาพที่สุดด้วยเหตุผลเดียวครับบอกสิครับว่าเพราะอะไร
ครับ
กูจะเล่นเกม
อ๋อ
จริงๆนะคะอันนี้
แรงแรงเล่นเกมทำให้ทำงานเร็วครับอ่ะ
อ่ะ
เอ่อผมเรื่องระบบเกมพูดกันไปหมดแล้วแหละ เรื่อง
เมื่อกี้เออ
อ่าฝึกจาก
อืม
ศูนย์อะไรอย่างนี้ ผมฝากเรื่องอยากให้เล่นกันด้วยวินัยที่ดี
อ๋อครับ
มากกว่า
มา
สวัสดีครับ
มาแบบแนวหาเสียง
ครับ
เบอร์เบอร์อะไรครับ
อ่า
ฮะเบอร์ผมไปไม่ถูกเลยครับ
ยิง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 
นั่นแหละฮะ ไม่ว่าเกมตัวเกมเนี่ยมันดีอยู่แล้ว อุ้ยอยู่ดีเสียงดังตกใจ
เขาเห็นว่าพูดดีไงเขาก็เลยเร่งเสียงให้
อ่า
ตัวเกมมันดีอยู่แล้ว
ครับ
มันเหลือแค่เราแหละครับ ที่จะเติมเต็มให้เกมมันดียิ่งขึ้น
โอ้โห
ด้วยวินัยของเราครับ
แต่จริงนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงคือเราเล่นเกมเนี่ยผมรู้สึกว่าคนจะชอบคิดว่าเราอยู่หน้าคอมคือกูอยู่หน้าคอมไม่สน
อ๋อ อืม
จะทำอะไรมันก็ใครทำอะไรได้อะ
อ๋อ
ผมมองว่าไอ้ความคิดอย่างเงี้ยครับมันเป็นตัวบั่นทอนเกมดีๆ
อ๋อครับ
มันเป็นตัวบั่นทอนสังคมออนไลน์ของเราก็เลยผมมองว่าเกมมันจะสนุกไม่สนุกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ
ผู้เล่นด้วย
ผู้เล่นด้วยใช่
อ๋อครับ
ซึ่งผมว่าที่จอฝากไปเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคืออย่าให้เกมเมอร์เมืองนอกเขาดูถูกเราว่าแบบว่าเราเนี่ยว่าเราเล่นกันเกรียนอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าครับ
คือเกรียนอย่างสนุกได้ครับแต่คือต้องไม่ใช่แบบว่าหยาบคาย
ครับ
หรือถ่อยใส่กันไม่ใช่เรายิ่งเป็นของไทยด้วยแล้วเนี่ยมันเป็นคนไทยทั้งหมดเลยครับเราควรจะเล่นเกมด้วยกันแบบมีวินัยดีกว่า
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือครับ
มาค่ะ